สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ผมมาทำอะไรอยู่ที่นี่ เล่าให้ฟัง วันนี้ผมมาเล่นลิเกที่วัดบางปลาก็สมุทรปราการ แต่ว่าวันก่อนผมมานอนที่บ้านแปดริ้วใช่ไหม แล้วก็ลืมของสำคัญอย่างหนึ่ง เลยต้องกลับมาเอาตอนระหว่างที่ลิเกกำลังเล่นอยู่โชคดีที่ผมออกไว แล้วก็ถือโอกาสขับรถกลับมาบ้านแปดริ้วจากสมุทรปราการมาแปดริ้วเพื่อมาเอาของสำคัญสิ่งนี้ คืออะไร นี่ครับ ผ้าสีเหลืองของลูกชายผมเอง ลืมเอาไว้ที่บ้าน ดูดิ เป็นห่วงลูกไง กลัวลูกจะคิดถึงผ้า แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาแปดริ้ววันไหนใช่ไหม แล้วก็พอดีว่าวันเนี้ย มันเล่นใกล้ที่สุดแล้ว ขับจากงานมาประมาณหกสิบโลได้ เพื่อมาเอาผ้าให้ลูกผืนเดียว แล้วตอนนี้ผมก็ชาร์จแบตรถอยู่ เนี่ยครับ ชาร์จอยู่ที่ปั๊มที่แปดริ้ว ชาร์จอยู่ตอนนี้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ผมหิวด้วย ไม่กล้าลงไปเซเว่นเพราะว่าแต่งหน้าอยู่ <laughs> อ่าเดี๋ยวสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อีกสักครู่หนึ่งผมก็จะไปงานต่อ แล้วก็จะไปให้ทันลาโรงด้วย อืม แต่ก่อนอื่นผมคิดว่าถ้าหากผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวสัก สักห่อหนึ่ง แล้วก็กินในรถ เวลายังมีอยู่ ผมโทรไปเช็คเรื่องมาแล้วว่าตอนนี้เล่นถึงไหน ผมคิดว่าผมถึงทันแน่นอน ครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดบางปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปคือไม่ได้หากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินอะไรเลย เพราะว่า กลัวว่าแวะซื้อแล้วก็จะไม่ทัน กลัวกลับมาลาลงไม่ทัน เดี๋ยวจะเอาผ้าใส่กระเป๋าไป ดูซิว่าลูกเห็นผ้าแล้วจะเป็นไง แล้วเราจะดูซิว่าเขาว่าจะดีใจไหมเจอผ้า
เป็นไรเป็นไรเป็นไรหนูเป็นไรหนูเป็นไรครับหนูเป็นไรครับ
เป็นไร ป้าหายไปไหนมา
เป็นไรหนูเป็นไรหนูเป็นไร หนูเป็นไรเออดีใจเอ้ย